สวัสดีครับผม Best Gaming นะผมวันนี้ก็คือ Delta Force Black Hawk Down part ที่ สิบห้า นะครับผมอ่าภารกิจมีชื่อว่า อะไรวะเนี่ย ไมโมกาดิชูนะผมวันที่ สี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เวลา เจ็ดโมงสิบห้า นาทีโมกาดิชูประเทศโซมาเลียอ่ะส่วนข้างล่างผมจะเอาตามหนังนี้แล้วกัน คือเราเนี่ยจะจะต้องวิ่งคุ้มกันขบวนรถคอนวอยเนี่ยผม เพื่อไปให้ถึงสนามกีฬาปากีสถาน โอเค แค่นี้สั้นๆได้ใจความ ว่าไปแปลของมันมาแล้ว <laughs> ยังไงไม่รู้อ่ะ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า New Game วิ่งไปให้ถึงสนามกีฬาปากีสถาน ตามในหนังเนี่ย คือขบวนคอนวอยจะทิ้งเรานะผม ไปไปกันเลย
Five one, we're out of here. We can't fit everyone, so some of you'll have to run alongside. Take cover where you can.
All right, men. Looks like we're gonna have to hoof it. Stay close to the trucks.
ห้าม
Command, this is Convoy Lead.
ห้ามมีคันไหนพัง
We've linked up with five one and we're moving out. We got a lot of wounded. Acknowledge, Convoy Lead. We have tanks reinforcing a strong point set up past the traffic circle. If you can make it there, you'll be covered.
ไม่ โดนเลย อ้าว อาร์ พี จี ตาย ทำวีเลี้ยวข้างหน้าละ อาร์ พี จี ตัวนึง เออ โอเค ตาย คุมกันคอนวอยคุมกันคอนวอย
Man, those trucks are taking a hell of a beating. Makes me almost glad we're on foot.
โอเค อาร์ พี จี ตาย ตาย วิ่งคุมกันขนาบข้างไปเลยผม ทางซ้ายทางซ้าย เคลียร์ เคลียร์ไหมเคลียร์แล้วโอเค โอเค ตรงนี้เคลียร์ละ เฮ้ย ไปไหนเนี่ย
Convoy lead, where you going?
คอนวอยลินจะไปไหนเฮ้ยขบวนคอนวอย
Yeah, yeah, okay. We'll catch up with you later.
โอ้
We're on our own, man. We'll have to run it.
โอเค ซ้าย
Romeo nine, I'm starting a strafing run. Stay clear of the street. five one, be advised. We've been taking sniper fire through most of this road.
หลบก่อนหลบก่อนฮอจะบินเข้ามายิงให้ฮออยู่ไหนแล้วโอเคฮอมาแล้วบินเข้ามา กวาดมาเลยเพื่อนเออยิงมาเลย เออเออ จะกวาดกูก็พอ โอเค ย้ายฝั่ง วิ่ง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  สวัสดีพี่ไป reload reload หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
Five one, I'm coming around for another strafing pass. You'll want to stand back.
โอเคมันจะกลับมาบินวนยิงให้เราผม เดี๋ยวฮอจะมาอีกรอบหนึ่ง เออ กวาดไป ไปได้เข้าไป เช็คให้ดีก่อน ไปขบวนขบวน โอเค ไปได้ไปได้ โอ้ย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  มีไหมมีไหม ข้างหลังข้างหลัง เอาที่ด้วยตายโอเค ไปได้ไปได้ไปได้ขบวนขบวนโอเคตาย เดี๋ยวเข้าซอยไปเลย อุ้ยสวัสดีพี่ สวัสดีครับ <laughs> เสียงแม่งก็เดียเลย โอเค ไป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  เดี๋ยวตรงๆไปเลยแล้วกัน เช็คให้ดีเช็คให้ดี ทุกซอกอันตรายหมด
Five one, Romeo nine, I'm going after their emplaced weapons. Steer clear of that area.
โอเค เขาจะเข้ามีบนยิงให้เราแล้วผม เราจากพื้นที่ก่อน อาร์ พี จี อุ้ยนี่ไง อาร์ พี จี อุ้ยอ้อมหลัง อาร์ พี จี พอดีเลยกู ไม่โดนไม่โดน ไอ้ยกูยิงไม่โดนโอเคตาย
Sniper fire from the left.
โอเคไปได้ยัง กูไปนะทีนี้ เนี่ยอ่ามีมีมี ไม่รู้โดนหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่น่าจะโดน เมียนี่ตายมึง โอ้สวัสดีพี่สวัสดี ยีโรยกัน หาใครไปหาใครไปใจเย็น เช็ค อ๋อนี่ไง ยังไม่ตายเหรอ โอ้ย อาร์ พี จี ติดต้นไม้โอ้โหรอดไปกู โอเคเสียงปืนกล น่าจะเป็นเสียงคอนวอย สวัสดีครับ เคลียร์ไหมเคลียร์นะ กู save ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินและชีวิต เพื่อนเร็วเพื่อนเร็ว เอาติดบั๊กอีกพวกมึงเอามาดิตามกูมา เอามาดิ เร็ว เหี้ยแม่ง พามาเดินอ้อมแต่มันติดบั๊กเออ เดินถนนก็ได้ไป ขบวนขบวน นี่ เช็คขบวนกันโอ้ยสวัสดีพี่ โอ้ย กระตุกโดดผีเมื่อกี้ ดีรถ แสดงว่าโหลดฉากนะเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โอเคค่อยๆย่องแล้วกัน เพลงไม่อย่างกับในหนังเลย sound ambient มันอะ ขบวนมีไหม ตาย ขบวนนี้ โอ้ย อาร์ พี จี ขบวนนี้นะ ไม่ได้นี่ไงมีหัวโผล่ ตาย โอเคไปได้ไปได้ เพื่อนมาครบไหมโอเคครบทุกคน เลย มัน กระตุกโดดฉากแป๊บนึง กล้องผมแทบไม่ได้ปิดเลยมันเลยเป็นอย่างนี้แหละ ลองสมัครเมาส์ดูก่อน ยังยังยังไม่หายยังไม่หาย หายยัง ยัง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  <laughs> ขออภัยด้วยครับผม หายยังหายยังยังไม่หายอีก เอาไงดีวะ ไปเลยดีไหมเนี่ย เสียงชาวบ้านเพียบเลย เออจะเพิ่งกระตุกได้ไหม อ่ะ save ตรงนี้ก่อนเผื่อกูตาย อ่ะลุยเลยผมโอเค convoy อยู่นี่
You back with us?
Affirmative, convoy lead. Let's keep moving. We all want to get out of here.
โอเคไปจาก ที่นี่กันดีกว่า
Convoy lead! How much further?
We're almost there. I'll believe that when I see it.
ตามคอนวอยไปเลย ให้รถเป็นตัว กันกระสุนให้เรา เรามีหน้าที่ยิง อาร์ พี จี พอ กูวิ่งเร็วกว่ารถอีกแม่ง โอเคไปได้ไปได้ ขนาบข้าไปกับรถเลย อาร์ พี จี สวัสดีพี่ ตาย
Five one, we're making another pass. Take cover where you can. Sniper fire from the right.
อาร์ พี จี ตาย โอเคฮอยิงให้ฮอยิงให้สวย อาร์ พี จี ตรงนู้น อื ม
Command five one. We've got the strong point in sight.
อาร์ พี จีอาร์
We're almost home.
พี จี
Affirmative, five one. Get your wounded to the Coliseum. You've done a good job. Well done.
งานดีมากงานดีมาก อาร์ พี จี ตรงนี้ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย อาร์ พี จี อย่าเพิ่งเฮ้ยเกือบไปแล้วมึง เสียวตูดแวบเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเค เฮ้ย อาร์ พี จี โอ้ย ไอ้เฮ้ยโดดหลบไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีได้กู save ไปละ รู้ตำแหน่ง อาร์ พี จี แล้วทีนี้ โชคดีได้กู save ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแดกกูล็อก <laughs> อุ้ยแม่ง อาร์ พี จี เมื่อกี้โดนรถหุ้มเกราะพอดีเลยรถหุ้มเกราะไม่ระเบิดหรอกโดน อาร์ พี จี
You back with us?
แต่เป็นฮัมวี่เนี่ ยระเบิดแน่ๆ
Affirmative, convoy lead. Let's keep moving. We all want to get out of here.
โอเค
Convoy lead! How much further?
ไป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 
I'll believe that when I see it.
รัวๆไปเลยกัน full auto ไปเลย กูยิงทีละนัดดีกว่าวะ โอเคเดินนำหน้าไปก่อน เคลียร์ไปที่ แม่ง อ้อมมายิงถึงนี่เลยเหรอ
Five one, we're making another pass. Take cover where you can.
อ๋อนี่ไง ตายแล้วตายแล้ว
Sniper fire from the right.
sniper โอ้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  นี่ตาย
Command five one. We've got the strong point in sight. We're almost home.
โอ้ ย
Affirmative, five one. Get your wounded to the Coliseum. You've done a good job. Well done.
โอเคตรงนั้นตายแล้ว กูเฟียตรงนี้ด้วยแล้วกัน กูจำได้ตรงเนี้ยมี นี่ไง ตายมึงโอเค เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว ข้างหน้านี่ก็ชาวบ้านแล้ว อืม นี่ไงสนามกีฬาปากีสถาน แบบในหนังเด๊ะๆเลย แต่ในหนังมันจะมีรถถังจอดอยู่ได้ไง ไปพวกเราวิ่งเข้าไป เดี๋ยวเข้าจะได้กลับบ้านแล้ว <laughs> ยังไงฮอ ไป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 วิ่งเข้าไปตามขบวนคอนวอย กูนำหน้าคอนวอยไปเลยดีกว่าป่ะ เออ ถึงนี่ไงพวกเรา ถึงแล้ว สนามกีฬาปากีสถาน โอ้โห จบ mission แม่ ครบ object สามหมดเลยแต่ว่าฆ่าศัตรูไม่หมดไม่เป็นไรผมเยอะเกินไปบ้างฆ่าหมดเลย เจอกันคลิปหน้า